ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสงครามครูเสดนั้นมีความซับซ้อนเป็นอย่างมาก สงครามครูเสดไม่ได้เป็นเพียงการเคลื่อนไหวเดียว แต่มีอีกหลายบุคคล หลายปัจจัยที่นำไปสู่การเกิดสงคราม สงครามครูเสดอาจไม่ได้มีความมุ่งหมายที่จะยึดกรุง Jerusalem เสมอไป ประวัติศาสตร์อันยาวนานและซับซ้อนนี้ยังเต็มไปด้วยข้อมูลที่น่าสนใจมากมาย ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงที่น่าสนใจที่ Abdulthaitube ได้คัดสรรมานำเสนอให้ชมกัน ใน เก้า ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสงครามครูเสดจะมีอะไรบ้างไปชมกันครับ หนึ่ง สงครามครูเสดกินเวลาถึงสองศตวรรษ สงครามครูเสดไม่ได้เป็นสงครามเพียงครั้งเดียว แต่มีด้วยกันถึงเก้าครั้ง และไม่ใช่เหตุการณ์ที่มีความต่อเนื่องกัน เนื่องจากสงครามครูเสดเป็นการกล่าวถึงช่วงเวลาของสงครามทั้งหมด และการเรียกร้องให้เกิดสงครามครูเสดในครั้งแรกนั้นได้เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าสิบห้า กินเวลาไปจนถึงปี หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด เมืองที่ทำสงครามครูเสดเมืองสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่ก็คือเมืองเอเคอร์ที่ชาวคริสเตียนถือครองได้ตกเป็นของชาวมุสลิม ซึ่งก็ถือเป็นจุดจบของสงครามที่กินระยะเวลาอันยาวนานประมาณสองศตวรรษด้วยกัน สอง จุดเริ่มต้นสงครามครูเสดมาจากเบื้องบน ในปี หนึ่งพันเก้าสิบห้า Seljuk Turks ได้ทำการเข้ายึดกรุง Jerusalem ไว้อย่างแน่นหนา จนชาวคริสเตียนถูกห้ามไม่ให้เข้าไป และชาวเติร์กก็ได้ทำการขู่ว่าจะบุกจักรวรรดิไบแซนไทน์ ทำให้จักรพรรดิอเล็กซิอุสที่หนึ่งได้วิงวอนต่อสมเด็จพระสันตะปาปา Urban ที่สอง เพื่อขอความช่วยเหลือทางทหาร จึงทำให้มีการเรียกประชุมสภาแกลมงในทันทีในเดือนพฤศจิกายน หลังจากการประชุมกันในครั้งนี้ สมเด็จพระสันตะปาปา Urban ที่สอง ก็ได้มีการออกมาปราศัยปลุกเร้าต่อหน้านักบวชและขุนนางหลายร้อยคน และได้เรียกร้องให้คนรวยและคนจนรวมตัวกันในสงครามศาสนาที่จะเกิดขึ้น พร้อมกับเสียงโห่ร้องเพื่อแสดงถึงการต่อสู้ในครั้งนี้ว่าพระเจ้าประสงค์จนเกิดเป็นสงครามครูเสดขึ้นทันที สาม นักรบครูเสดมีกฎการต่อสู้ที่ซับซ้อน อัศวินในยุคกลางต้องปฏิบัติตัวภายใต้กฎการต่อสู้ทางศาสนาที่ซับซ้อน ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อควบคุมความรุนแรงและความปรารถนาที่จะได้รับชัยชนะภายใต้สันติสุขของพระเจ้า ทรัพย์สินของคริสตจักรเป็นสิ่งต้องห้ามในการทำลาย เช่นเดียวกับผู้หญิง เด็ก คนชรา และผู้ที่ไม่ใช่นักรบคนอื่นๆในศตวรรษที่ สิบเอ็ด ได้มีกฎสันติภาพแห่งพระเจ้าขึ้น โดยการจำกัดเวลาสำหรับการต่อสู้ เช่นห้ามมีการต่อสู้ในวันขอบคุณพระเจ้า วันศุกร์และวันเสาร์ ทำให้มีเพียง แปดสิบ วันสำหรับการต่อสู้เท่านั้น กฎสันติสุขของพระเจ้าหรือการพักรบของพระเจ้า มักถูกมองว่าเป็นความล้มเหลว แต่ก็ได้ช่วยสร้างระเบียบใหม่ในยุโรปตะวันตกที่ได้รับความเดือดร้อนจากความขัดแย้งนี้เป็นอย่างมาก และได้กลายเป็นสารตั้งต้นที่สำคัญสำหรับสงครามครูเสด สี่ นักรบครูเสดก่อตั้งประเทศของตนเอง นอกจากอาณาจักร Jerusalem ที่ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าสิบเก้า หลังจากการล่มสลายของเมืองศักดิ์สิทธิ์หลายแห่ง รัฐอีกหลายแห่งก็ได้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ หลังจากการพิชิตในตะวันออกกลางได้สำเร็จของนักรบครูเสด ดินแดนเหล่านี้ก่อตั้งโดยนักรบครูเสดที่ได้เดินทางไปยังดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์และไม่ต้องการเดินทางกลับ แต่ได้เลือกที่จะอยู่ต่อเพื่อเปลี่ยนความเชื่อทางศาสนา และแสดงให้เห็นถึงอำนาจของคริสตจักร ห้า Jerusalem ถูกยึดคืน ในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ราชอาณาจักร Jerusalem ได้ล่มสลายลง ภายใต้แรงกดดันจากผู้นำมุสลิมผู้ยิ่งใหญ่ ซอลาฮุดดีน เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม กองทัพนักรบครูเสดจำนวนมาก ถูกซอลาฮุดดีนบดขยี้ที่ยุทธการฮัตติน จากนั้นในปลายเดือนกันยายน ซอลาฮุดดีนก็ได้ล้อมกรุง Jerusalem ด้วยตัวเอง เมืองนี้จึงล่มสลายในเดือนตุลาคมทำให้บาเลียนแห่งอิเบลินต้องยอมจำนนต่อซอลาฮุดดีน เหตุการณ์ในปีนี้ได้ปรากฏในภาพยนตร์ในปี สองพันห้า ของริดลีย์ สกอต เรื่อง Kingdom of Heaven เป็นช่วงเหตุการณ์การเรียกร้องให้เกิดสงครามครูเสดครั้งที่สาม เพื่อยึดดินแดนศักดิ์สิทธิ์กลับคืนมา หก เปิดตัว Richard the Lionheart เมื่อมีข่าวไปถึงยุโรปว่าซอลาฮุดดีนได้ยึดกรุง Jerusalem แล้ว การเรียกร้องสงครามครูเสดก็เกิดขึ้นอีกครั้ง พระเจ้าเฮนรี่ที่สองแห่งอังกฤษและฟิลิปที่สองแห่งฝรั่งเศส เริ่มจัดตั้งกองทัพขึ้นใหม่ แต่พระเจ้าเฮนรี่ก็สิ้นพระชนม์หลังจากนั้นไม่นาน และกษัตริย์ริชาร์ดที่หนึ่งหรือฉายาที่ผู้คนกล่าวขานคือ Richard the Lionheart ก็ได้เข้ามาแทนที่ โดยได้ร่วมมือกับจักรพรรดิผู้เฒ่าแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์เฟเดริก บาบารอสซาเพื่อวางแผนและพยายามที่จะยึดกรุง Jerusalem กลับคืนมา และในท้ายที่สุดสงครามครูเสดครั้งที่สามก็จบลงด้วยการที่ซอลาฮุดดีนพ่ายแพ้ที่จาฟฟาและบรรลุข้อตกลงสงบศึกกัน ซึ่งนั่นก็เป็นหนึ่งในผลงานของกษัตริย์ริชาร์ดโดยที่ยอมให้กรุง Jerusalem อยู่ภายใต้การควบคุมของชาวมุสลิม เจ็ด ชาวมองโกลมีส่วนกับสงครามครูเสด เมื่อกรุง Jerusalem ได้พ่ายแพ้ต่อชาวควาเลสเมียนในปี หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ คริสเตียนชาวยุโรปจำนวนมากเริ่มเปิดกว้างเพื่อหาพันธมิตรในการต่อสู้ในสงครามกับชาวมุสลิม ในขณะที่ช่วงเวลาก่อนหน้านี้ไม่นานในปี หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสอง ภัยคุกคามจากชาวมองโกลต่อชาวยุโรปตะวันตกก็ได้สิ้นสุดลงด้วยการจากไปของโอเกไดคาน บุตรชายและผู้สืบทอดของเจงกิสข่าน และในเมื่อความขัดแย้งในภาคตะวันออกที่กำลังดำเนินอยู่ก็ได้นำไปสู่ข้อเสนอของพันธมิตรระหว่างฝรั่งเศสและมองโกลเพื่อนำ Jerusalem กลับมาจากอาณาจักรที่เป็นศัตรูของชาวมองโกลอยู่แล้ว แปด ผู้หญิงมีบทบาทสำคัญในสงครามครูเสด ผู้หญิงมีส่วนร่วมในทุกแง่มุมของสงครามครูเสดซึ่งเป็นการทำลายข้อจำกัดเกี่ยวกับเพศแบบเก่าอย่างหนึ่งในขณะที่ผู้ชายออกไปต่อสู้ภรรยาของพวกเขาก็ดูแลบ้านและครอบครัวโดยที่ผู้หญิงเหล่านี้จะได้รับความคุ้มครองจากสมเด็จพระสันตะปาปาเนื่องจากหากไม่ทำเช่นนั้นจะทำให้ผู้ชายไม่ยอมเข้าร่วมสงครามแต่ก็มีผู้หญิงหลายคนที่ไปพร้อมกับกลุ่มนักรบครูเสดในฐานะผู้ติดตามประจำค่ายทหารและหน่วยพยาบาลรวมไปถึงยังมีสตรีผู้สูงศักดิ์ที่มีชื่อเสียงเข้าร่วมอีกด้วย นักประวัติศาสตร์ชาวมุสลิมได้เคยเขียนเรื่องผู้หญิงที่เข้าร่วมการต่อสู้อย่างดุเดือดร่วมกับผู้ชาย แม้ว่าในที่สุดเรื่องราวเหล่านี้จะถูกโต้แย้งตามความเชื่อทางศาสนาก็ตามในช่วงสงครามครูเสดการสิ้นพระชนม์ของขุนนางจะทำให้ที่ดินและทรัพย์สินจะถูกสืบทอดให้เป็นของภรรยาทันทีซึ่งขัดต่อวัฒนธรรมการสืบทอดส่วนใหญ่ในยุโรปขณะนั้น เก้า สงครามครูเสดเผยให้เห็นผู้ทรงคุณวุฒิมากมายในขณะนั้น ในระยะเวลาประมาณสองร้อยปีของสงครามครูเสดเหตุการณ์ครั้งยิ่งใหญ่นี้ได้มีความเกี่ยวข้องกับชื่อของบุคคลที่เป็นที่รู้จักกันดีในประวัติศาสตร์ทั้งยุโรปมุสลิมและมองโกลไม่ว่าจะเป็นในระดับเจ้าชายเดยุคหรือราชวงศ์จำนวนนับไม่ถ้วนที่ได้ต่อสู้ในสงครามครูเสดทั้งเก้าครั้งไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ริชาร์ดที่หนึ่งแห่งอังกฤษ เอเลนอร์แห่งฝรั่งเศสซอลาฮุดดีนบาเลียนแห่งอิเบลินโอเกไดคานแห่งมองโกลเฟเดริกบาบารอสซาพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่หนึ่งแห่งอังกฤษและพระสันตะปาปาที่มีชื่อเสียงอีกมากมายเป็นต้น